The Exit ได้คดีการตรวจยึดท่อนไม้ธรรมชาติกว่า สี่ร้อย ท่อนจากที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ และจากการตรวจสอบการครอบครองท่อนไม้เหล่านี้ที่ได้มาจากอุทยานแห่งชาติไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ก็สาวต่อไปได้นะคะว่าการครอบครองที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง อาจจะมีความไม่ชอบมาพากล เพราะเมื่อไปดูการครอบครองที่ดินแล้วก็พบว่าผู้ที่ครอบครองไม่ได้ทำการเกษตรแต่กลับทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดน้ำเสีย ติดตามรายงานจากคุณอิทธิพลเอี่ยมเชยค่ะ
หากมองด้วยสายตาเราอาจไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพป่า ซ่อนสายตาปิดบังความสมบูรณ์ในอุทยานแห่งชาติไทรโยค แต่เมื่อทีมงาน The Exit ใช้โดรนบันทึกภาพจากมุมสูง เราจึงพบเห็นสภาพที่เกิดขึ้นหลังจากการแผ้วถางบนพื้นดิน ที่อ้างว่าเป็นสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ของนายกิจชาติศิวิไล สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติไทรโยค พบไม้มะค่า ไม้ประดู่ และไม้เต็งรัง อายุกว่า สามสิบ ปีถูกตัดโค่น อยู่ในที่ดินแปลงนี้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นการดำเนินคดีกับผู้ครอบครองฐานความผิดตัดไม้หวงห้าม ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ พรบป่าไม้ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มีข้อสงสัยว่าที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ในแนวเขตอุทยานแห่งชาติเกิดขึ้นได้อย่างไร ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามตั้งข้อสังเกตการทำงานของเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดกาญจนบุรี
มาตรวจสอบในเรื่องของ
ในประเด็นออกเอกสารสิทธิ์ทับซ้อนพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติไทรโยคกว่าห้าไร่
ของจังหวัดกาญครับมาตรวจสอบดูเรื่องไม้เรียบร้อยแล้วใครผิดก็ว่าผิดใครถูกก็ว่าถูกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรวมแล้วนะครับผมไปดูแล้วคณะกรรมการทั้งหมดแล้วผู้ร่วมนะครับเกี่ยวกับการมีทั้งถึงห้าสิบหกคนนะครับ มโหฬารใหญ่โตมากนะครับ ต้องต้องฝากให้ท่านปปชคงจะสอบนานนะครับผมดูแล้วเนี่ยงานนี้นะครับก็คนใดเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องก็ว่าไปตามกฎหมายนะครับ
ยึดสิทธิ์ตรวจสอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ที่ออกให้นายกิจชาติศิวิไลเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวนทั้งหมด สี่สิบห้า ไร่ สองงาน สิบเจ็ด ตารางวา ตามมติคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี ที่ได้มีการประชุมครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ อนุญาตให้นายกิจชาติใช้พื้นที่ทำกินได้ แต่เมื่อตรวจสอบภาพดาวเทียมย้อนหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เทียบกับความเห็นของผู้เชี่ยวชาญแผนที่พบว่าบริเวณแปลงสปก.นี้มีสภาพเป็นป่าธรรมชาติทั้งหมด The Exit พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเจ้าหน้าที่ปปช.เดินทางไปสำรวจที่ดินสปก.ของนายกิจชาติตั้งอยู่ที่บ้านพุองกะหมู่สี่ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี อยู่ไม่ห่างจากถนนหลักมากนัก ทางเข้าเป็นพื้นที่เกษตรส่วนใหญ่ชาวบ้านปลูกมันสำปะหลัง เมื่อไปถึง The Exit พบว่าที่ดินสปก.ของนายกิจชาติมีประตูเหล็กปิดและล็อกไว้เพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าออก เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติจึงใช้โดรนบินสำรวจพบพื้นที่ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ถูกปรับเป็นพื้นที่เกษตรกรรมตามคำร้องขอ
พื้นที่ที่เขาครอบครองแปลงนี้เนี่ยเนื้อที่ สี่สิบห้า ไร่เศษนะครับ สี่สิบห้า ไร่สองงาน เพราะนั้น มันก็จะเป็นเรื่องของการที่จะ ผิดนะครับผิดผิดในเรื่องของพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่นะครับ
ท่านครับก่อนหน้านี้พื้นที่บริเวณนี้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นยังไงบ้างครับ
ปกติก็จะเป็นพื้นที่ป่านะครับเป็นป่าลักษณะกึ่งป่าเต็งรังนะครับมีไม้ทั้งเต็งรังมีไม้แดงมีไม้ประดู่นะครับแล้วก็มีไผ่ ขึ้นแซมอยู่บริเวณภายในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ล่างก็จะมีหญ้าปกคลุมมีลักษณะเป็นเป็นหินนะครับมีเป็นลักษณะเป็นหินที่ ไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้อยู่แล้วครับมีมีรายชื่อของนายกิจชาติอยู่ตอนที่เราไปขอข้อมูลแต่ตอนนี้พอเราไปขอข้อมูลสปกล่าสุด
ดังนั้นการออกหนังสือสปก. สี่ศูนย์หนึ่งขัดกับมติครม.สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก
แปลงนี้เป็นแปลงแรก
ที่ห้ามจัดสรรพื้นที่ป่าเพื่อแปลงเป็นที่ดินสปก.แต่อนุญาตให้ทำกินได้เฉพาะเกษตรกรเท่านั้น
ที่ เป็นป่า แล้วมีการตัด
แต่ผลการสำรวจแนวเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติไทรโยคพบว่าปัจจุบันสปก.ออกทับซ้อนที่ดินอุทยานแห่งชาติไทรโยคที่ยังมีสภาพป่าสมบูรณ์จำนวนกว่า สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก ไร่
คงต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันกับสปก.แหละครับเรื่องของขั้นตอนการออกนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่ ยังคงเป็นป่าเนี่ย จะออกมาเป็นสปก.เนี่ยให้แก่ราษฎรเนี่ยคงจะไม่ได้ นะครับและก็ที่สำคัญคือสำหรับกรณีที่ที่มีราษฎรทำกินอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็เข้าแนวทางเรื่องการแก้ไขปัญหาที่ดินมาตรา หกสิบสี่ ของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่แล้ว นะครับก็ราษฎรไม่ได้เดือดร้อนสำหรับแปลงที่มีการทำกินอยู่จริงๆ
นิสิตหาคำตอบอีกว่าผู้ที่ไม่ใช่เกษตรกรรายนี้เข้าไปทำกินแปลงที่ดินที่อ้างได้รับสิทธิสปก.ได้อย่างไร ได้ข้อมูลว่าผู้ที่ครอบครองสิทธิรายนี้มีภูมิลำเนาอยู่ที่ย่านบางซื่อกรุงเทพมหานคร ก่อนย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปอยู่ในเขตอำเภอไทรโยคเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากนั้นเพียงสามเดือนได้ย้ายกลับไปอยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าสามสองทับสามเก้า ย่านบางซื่อกทม และพบว่าเป็นที่อยู่เดียวกันกับบริษัทเอกชนที่ประกอบธุรกิจด้านระบบบำบัดน้ำเสีย
อ่าได้ เรียบร้อย
The Exit พยายามติดต่อกับเจ้าของกิจการแต่ไม่มีคำตอบรับ นอกจากประเด็นเรื่องการใช้ที่อยู่เดียวกันกับผู้ครอบครองที่ดินสปก.ทีมข่าวได้รับข้อมูลว่าเจ้าของกิจการบำบัดน้ำเสีย อดีตเคยนั่งดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมาธิการปฏิรูปที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากประเด็นเรื่องการออกสิทธิทับที่ดินอุทยานแห่งชาติทีมข่าวยังได้รับข้อมูลว่าผู้ที่ครอบครองที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเป็นกลุ่มและขบวนการเดียวกัน